ขอกราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ เด็กๆเยาวชนและประชาชนทั่วไปนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับในวันเด็ก ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ก็ได้จัดกิจกรรม ทางเกี่ยวกับวันเด็กขึ้น ซึ่งภารกิจหลักของสวนสัตว์นะครับ ก็คือการอนุรักษ์วิจัยและให้ความรู้ทางด้านสัตว์ป่านะครับ ทางสวนสัตว์ก็เลยตระหนักถึงการให้ความรู้ของเด็กๆและเยาวชนนะครับ ก็เลยมีการจัดกิจกรรมขึ้นจำนวนสองวัน ก็คือในวัน เสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันอาทิตย์ ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งภายในวันเสาร์นะครับ ทางสวนสัตว์เชียงใหม่และองค์การสวนสัตว์นะครับ ให้สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ อนุญาตให้ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีเข้าฟรีนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง ในภายในกิจกรรมนะครับ ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ได้มีการจัดกิจกรรม ตอบปัญหาคำถามต่างๆ เกี่ยวกับความรู้ทางด้านสัตว์ป่านะครับ และในการอนุรักษ์นะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆและเยาวชน ได้ตระหนักถึงการอนุรักษ์สัตว์ ป่าไม่ให้สูญพันธุ์ไปจากโลก ซึ่งเป็นสมบัติของโลกนะครับ ก็ภายในกิจกรรมนะครับ ก็จะมีการละเล่นต่างๆ มีการทายปัญหาเกี่ยวกับสัตว์นะครับ มีการ ชิงปัญหาตอบรางวัลของขวัญมากมายนะครับ ก็ ในความพร้อม ในปีนี้นะครับ ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็มีความพร้อมในการจัดวันเด็กนะฮะ เพื่อที่จะให้น้องๆหนูๆและเยาวชนเข้ามา เที่ยวชมและก็มาร่วมสนุกกับกิจกรรม ซึ่งในกิจกรรมก็จะมีพวกพี่ๆนะครับ ของทีมงานสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ก็ร่วมกันสนุกเหมือนทุกปี ก็ ดังนั้นนะครับ ในปีนี้ก็อยากเชิญชวนน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ มาเที่ยวสวนสัตว์กันมากๆ มาร่วมสนุกกัน เพื่อชิงของรางวัลที่อยู่ด้านหลังนะครับ อีกมากมายครับ ขอบคุณครับ
จัดมอบให้กับน้องๆที่มาเที่ยวที่สวนสัตว์เชียงใหม่ของเราในโอกาสนี้เดี๋ยวเราจะขอเปิดตัวนะคะเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่และมาสคอตที่จะมามอบสีสันให้กับน้องๆบนเวทีใหญ่วันพรุ่งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับแล้ววันที่ สิบเอ็ด เราให้น้องๆเข้าสวนสัตว์ฟรีใช่ไหมครับ
เฉพาะวันที่ สิบเอ็ด พิเศษสุดๆนะคะน้องๆที่อายุนะคะพี่ๆฮีโร่ของเรานะคะโอ้โห ด้านบนนะคะ ตัวตึงเลยนะคะ
โชว์ของขวัญหน่อยโชว์ของขวัญหน่อย
โชว์ของขวัญนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นของขวัญที่เราจะมอบให้กับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมวันเด็ก ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ของเราทุกท่านได้รับชมวันนี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะจัดเต็มแน่นอน